มะเร็งตับในหนูนะครับเราพบว่า
เกิดได้ยังไง ครับเกิดเกิดขึ้นจากความโลภเกิดขึ้นจากเราต้องการพื้นที่เยอะๆมันจึงเกิดขึ้นครับตรงนั้น ประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองก็คือเจ้าที่ที่รับผิดชอบ นะครับอาจจะไม่รู้ว่าตรงนั้นน่ะ ใครรับผิดชอบบ้าง เพราะว่า พยายาม
กินนะนะครับมันตายเพราะยาปลาสมัวเข้าป่าเนี่ยนะเป็นเขตอุทยานนะฮักหน่อไม้มาอันเดียวนะครับมันติดคุกนะครับ จับติดคุกได้เลยเกิดป่าอุดมสมบูรณ์ขึ้นมา หน้าปัจจุบันมันเป็นปัญหาละ
แต่ว่าถ้าเขามาแก้ไขมันจะลำบากนะครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆมีนาเนี่ยมีนาเมษาเนี่ย เขาก็จะเจอ ควันไฟตลอด ผมคนหนึ่ง
แสดงว่าเราเป็นแสดงว่าเป็นของนายทุนที่เข้ามาอินทชัยกำนันตำบลหลุใต้ในนามของชมรม ด้วยทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองน่านและองค์กรปกครองและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่อำเภอเมืองน่าน พร้อมด้วยเครือข่ายประชาชนจังหวัดน่านได้ตระหนักและให้ความสำคัญ ของการปกป้องรักษาพื้นผืนป่าของลุ่มแม่น้ำน่าน ขุนท่านรองอธิบดี ครับขอเชิญ
เราก็ได้รับฟังนะคะความคิดเห็นจากท่านรองอธิบดีกรมคะแนนนะคะและทุกท่านด้วยตอนนี้ขอเรียนเชิญท่านรองอธิบดีนะคะกรมป่าไม้ได้พบปะพูดคุยนะ
โดยทางราชการก็จะมาสนับสนุนดำเนินการในส่วนในการต้องใช้อำนาจ ตามกฎหมายเข้ามา ครับ
แวดล้อมวันนี้ท่านสภาที่ปรึกษาสังคมเศรษฐกิจแห่งชาติมาที่จังหวัดน่านด้วยนะคะ
ก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดน่านนะครับขอบคุณ
เกิดอะไรขึ้น ทั้งที่ทางท้องถิ่นเนี่ย มีงบประมาณในการให้กำนันผู้ใหญ่บ้านมาตรวจป่า แล้วตัวท้องถิ่นเองก็มีเจ้าที่มาตรวจป่าเมื่อไม่นานมานี้ นี่ใกล้ทางครับใกล้ทางหมดนะครับ แล้วก็เจ้าที่ป่าไม้ก็ คือไม่ได้มาเห็นนะ ผมไม่ทราบมันเกิดอะไรขึ้นทั้งนั้นใกล้ทางหมดแทนที่จะส่งเจ้าที่มาดูบ้าง มันสายไปแล้วครับ ทั้งหมดเนี่ย เป็นเป็นกลุ่มหมดเลยนะ แล้วอย่างเงี้ยบุกไปที่นิดนี้เนี่ยปีหน้าปีหน้าก็หมดที่ทำกินหมดแล้วแล้วก็บอกว่าเป็นที่เป็นที่ป่าเก่า นะครับ ซึ่งมันไม่ถูกอ่ะเนี่ยฮะ เอ่อที่จะปลูกเขียงลงมาแล้วลงมาหมดเลย ยึดได้หมดเลยเนี่ยฮะเป็นเป็นที่ป่านั่นน่ะมีตอไม้อยู่เนี่ย นะครับนี่ก็ผูกเผาปีหน้าก็หมดแล้วเนี่ยครับ ดูด้านนี้ก็ได้ครับด้านนี้ เนี่ยอายุห้าหกสิบปีครับ หมดเลยครับ โยนยอมเนี่ยบุกเข้ามาเทียน้อยน้อยก็เผา พอเผาล้มเองนะครับ กลุ่มคนต้นดูนะยืนตายหมดเลย ครับ อันนี้กำลังไฟคุเนี่ยหลายวันนะครับ
ควันขุ่นๆเนี่ยเหมาะ
นี่แหละมันจะทำให้โลกเรา
เพราะงั้นผมขอเรียนขอขอบคุณทางสื่อมวลชนมากที่ได้มากรุณาวันนี้คิดว่าทางตำบลสุเนียนมาแล้วแต่คงไม่เข้าร่วมเพราะตะกี้เขาประกาศแล้วว่าไม่ให้พูด ไม่ให้เราแสดงความเห็นเราก็ในเมื่อเราไม่มีวิธีเราที่คิดเห็นเราก็จะกลับนะครับเพราะงั้นเราก็เคยเสนอผู้ว่าแล้วว่าขอ ที่เราเสนอไปแล้วสามสามข้อคือมีการ ไอ้แบ่งเขตชัดเจนให้รู้เขตที่นี้ป่านะตรงนั้นทุกวันนี้เราก็แบ่งชัดเจนอยู่แล้วเรามีการแบ่ง
สอง
ข้อสองคือ ป่าที่เราแบ่งพื้นที่สมมติว่าคนไหนมีสิบไร่เราขอแบ่งสองไร่ได้ไหมได้ปลูกปลูกป่าที่ชาวบ้านใช้ประโยชน์ได้เพื่อยังชีพเลี้ยงชีพได้
อ๋อ อ๋อขอขอคืนมา
ขอคืนให้ปลูกปลูกเนี่ยปลูกคือปลูก
มีสิบขอสองใช่ไหมอ่า
อ่า ขอมาเพื่อจะปลูกป่าคือปลูกไม้ยางพาราก็ได้ปลูกไม้ที่ชาวบ้านใช้ประโยชน์ได้
อืมครับผมครับผม เออ
สามารถที่จะยังชีพได้
ครับ
หลังจากนั้นถ้ามันได้ประโยชน์อีกสองไร่เราก็เพิ่มเพิ่มมาเพิ่มมา
อ๋อ
เพิ่มจากไร่ก็เต็มเต็มพื้นที่
ครับผม
นี่แหละการทำนี้เราแก้ปัญหาแบบ แบบ ข้อสามวันนั้นเราเคยเสนอว่าที่ป่าไม้ที่เสนียน เราเคยเสนอผมว่าเออที่อยู่นี่เราให้เขาย้ายไปอยู่ที่ป่าดงได้ไหมในการแนวกันชนป้องกันการลุกพื้นที่
เอาให้ให้ตัวไอ้ป้องกันรักษาป่านี้นะฮะ
ครับไปอยู่ที่ แนวกันชนเลยระหว่างที่สมมติเราแบ่งเขตแล้วเนี่ยแนวชนให้ป่าไม้ไปอยู่เลย เพราะป้องกันไม่ไม่ให้ชาวบ้านลุกแล้ว
ขอให้ไปเฝ้าระวังอยู่ตรงนั้นเลยอ๋อ
ระวังอยู่นู่นเลย เป็นเรื่องที่ดีมากๆผมว่าเสนอคนอยู่ร่วมกับป่าคนอยู่ได้หากินกันได้ชาวบ้านทุกคนก็ทำเสนียนคนเสนียนรักป่านะครับ รักป่ามากแต่วิถีชีวิตเขาจำเป็นเพื่อความอยู่รอดเรื่องปากเรื่องท้องเขาก็ต้องทำเพราะงั้นนี้เราต้องมาแก้ปัญหาจะแก้ปัญหาสันติวิธียังไงหาทางลงยังไงทางลงตำบลเสนียนก็ได้เสนอไปแล้วว่าสามข้อที่ว่านะครับไม่ทราบว่าจะรับตอบสนองไหมจุดนี้ผมก็ขอบคุณทางสื่อมากที่ได้กรุณาให้ผมได้มาพูดมาชี้แจงนะครับก็ขอขอบคุณครับ